สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิย่างออกนาพี่น้องเอ้ย พาลุ้นพาเบิ่งนำกันว่าสิย่างไปหยัง หนทางนาแม่น้องแก้มบุ๋ม ย่างออกมานี่ไกลไกลเนาะ โพดโพดโพเลย เฮ้ย แถวนี้เคยเอาเห็ดได้แถวนี้
เฮ็ดหยัง
เมื่อนั้นนั่งหมกหมกมาหาเห็ดกับน้องนัด ถ้าลุ้นถ้าส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาส้มธรรมศาสตร์ แม่น้องแก้มบุ๋ม เข้าป่าคือเก่ามื้อนี้ กำลังย่าง กำลังย่าง ป้าลุงทุกๆ ท่านเลย ฝนก็ตกอยู่เบิดคืนเนาะ โพดโพลีมื้อนี้ หากะเห็นแดดออกพี่น้องเอ้ย แดดหากะแจ้งออกหน่อยหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ไปทางใดมาแต่นานี่ พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเก็บบักพริกอยู่นา บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่บักพริกแม่น้องแก้มบุ๋ม กกมันเหี่ยวเนาะ มันมีกกไม้กกเหี่ยวไปแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่
มีอยู่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หลานสาวจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย มานำกันเพิ่นยังบ่อยากให้เห็นหน้าดอก เพิ่นยังอาย เก็บหมากพริกอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห คันได้หลายเฮาก็จักสิไปผากไปนี่ ถ้าลุ้นถ้าส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มออกมานา
เขียวงามเนาะ
เขียวธรรมชาติเลยจ้า แคปรูปไว้ไว้นี่
แคปในบ้านนี่
ตัวเทิง มีกล้องมาได้ หยุดบ่ บ่ กดออกเลย ถ่าย พี่น้องเอ้ย หมากพริกจนท่วมคอเลย โพดโพดสูงเลย มันเหี่ยว
ผู้ทางนางงามอีกดิ ทางหลัง
นี่บ่ ไปเบิด แม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้มาเก็บแต่โดนเลยพี่น้อง บ่ได้มาเก็บแต่เฮิงแล้ว โอ้ย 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 พลาด โพดโพ เป็นหน่วยใหญ่ๆ แบบนี้แหละ มันสุกนั่นได้นี่นะเฮ้ยเนาะ บ่ได้เก็บแต่โดนแล้ว
ช่วงนี้มันหากะเป็น
แม่ ร้องเพลงหน่อยกว่าให้ป้าลุงเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะกว่า
ห้องบ่เป็น
โอ้ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิร้องเพลงหยัง
มักผี
แม่น้องอเนยอารมณ์ดีนะแม่น้องอเนยร้องตลอด แม่น้องแก้มบุ๋มร้องบ่เป็นจับสายจับหัวพี่น้องเอ้ย จังหน่อยป้าลุงสิว่าอุ้ยพังบ่ฮู้เรื่องดอกเพราะว่าพังเพลงแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เพราะว่า ว่าหัวว่าม่วนไปนี่แหละพี่น้อง
หมากใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่สุดๆเลยเอาเก็บตอนแห่งใหญ่กว่านี้มันอยากเบิดอะไร
บ่
นี่ มันอยากน้อยลงแล้ว
บ่ได้มาแต่โดนเลย
บ่ได้มาโดนเติบแล้ว ปลาละเด้ออยู่หันแหละอยู่นอกนั่นแหละโอ้เขายืนอยู่ก่อน มือกล้องก็นำก้นตลอดโอ้ย โอ้ถ่ายไปทำภาษาแทน คอยเก่งเด้อเก่งไว้
<laughs>
เก็บดอกเดียว
ข้างทางพี่
ลม เอ้ยลม
ห่าน
ขึ้นแล้วเด้อเสียงเพลงขึ้นแล้วเด้อพร้อมกับเก็บบักจิก กับเสียงเพลงยามเศร้าๆพี่น้องเอ้ย แดดกำลังสิขึ้นเลย
อืม
กำลังสิ
มื้อนี้แดดออกเนาะ
จ่อ โอ้โอ้กระปูแม่น้องแก้มบุ๋มไปเลย อ๋ออ๋อ กับแม่มันหนีบ อย่ามันปล่อยมันไปซะเนาะ
อืม ตัวเดียว
แล้วก็หัวล้มบอกเลยพี่น้องเอ้ยถ้าร้องเพลงก็ได้ ก็บ่เฮิงดอกตกเลยล่มตกเลยล่มแบบนี้นะเนาะ
แดดออกงามไหมดิ
ธรรมศาสตร์พี่น้องโอ้ย
พริกก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ลม แม่น้องแก้มบุ๋มก็ร้องประจำเป็นบ้านี่ทำแม่น้องแก้มบุ๋ม ธรรมศาสตร์นี่พี่น้องเอ้ยอยากลอกก็ลอกอยากหัวก็หัว เป็นว่าเป็นบ้าเด้ออารมณ์ดีพี่น้อง
แดดออกอารมณ์ดี
อารมณ์แม่น้องแก้มบุ๋มดีมากจ้าบ่ฮู้ว่าสิไปไสพี่น้องเอ้ยนี่นะ ว่าสิเมื่อบ้านซะนี่อีกคือเก่าบ่หรือแนวใด จักหน่อยสิเพิ่นก็โทรมาแล้วคันบ่เห็นเมื่อก็ ชวนกันอยู่ว่าสิไปสะพังเบิ่งคนคันฝนบ่ตกก็ สิได้ไปพี่น้องถารุ่นถาส้มนำกันแม่น้องแก้มบุ๋มมาเก็บมักพริก ไปผากไปต้อน ผากต้อนไผก็ถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถาเบิ่งก็แล้วกัน เกาะตึ้ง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  ล้มร้องเพลงเดี๋ยวก็เฮ้ย
ลองบ่เป็น เก็บเลยบ่ค้างนะ
ยัง เก็บจนย้อนไปนี่เก็บบ่เบิด แบะขับมาตอนภายในรอบไปได้
แม่ในนานี้
มันหักสูง แจ้งไปเลยเด้เนาะ
บ่ตกดอกมั้งมื้อนี้ จักได้ตอนแลง
โอ้เขาบอกเก็บกับมาอันนี้มันก็โล่นน้ำได้เฮ้ย เนาะบางทียามนี่โล่นเด้อ หมากยังบ่ได้ตื่นก็โล่นขนาด
เนาะต้นนี้
กันเลยปลาลุงเก็บไว้มันใส่ โคตรโพดแม่น้องแก้มบุ๋ม
งามันหักบ่ค้าง
ปลาก็ยังบ่ลงมันหูจักว่าน้ำยังสิไงเนาะ มันหูจักว่าฝนยังสิตกยังบ่ลง จักนาทีแล้ว ขาดลูก
พริกมีแต่หน่วยใหญ่ๆไหม
เป็นใหญ่ๆเลยจ้าป้าลุง เห็นแต่หัวแม่น้องแก้มบุ๋มพี่อยู่ทั้งพี่ป้าลุงเอ้ยอยู่ทั้งพี่ เก็บปักพริกน้องซอยกันเซล ปกติเขาเคยเก็บผลน้องนาดแล้วก็สนี่มันก็ได้หลายไว้เนาะ เก็บผู้เดียวบ่ได้จะเกือบน้องเอ้ย
มันหลายบ่แล้วจักเทื่อ
กันเด้อจ้า วันนี้เรามาเยี่ยมหาเยี่ยมหน้าเขากระซุกไปแล้ว
สูงอีหลีเนาะ
สูงสูง ขนาดแบะตอนเลยก็ยังสูงเนาะ ตอนเขามีแบะนะแบะตอนนี้แบะบ่อยู่แล้ว
งามสำนี่เลยมันลึอันนั้นแน่เลย เก็บจากเถื่อเลยนี่ เก็บจากเถื่อเลย
หลายรอบได้
บ่
ยายเอาไปตากหลายรอบแล้ว
มักพริกดิบกับหมากบักไง
ตัดหมากหนึ่งก็อยากหูหลูไปแล้ว ความเผ็ด
ผู้เก็บบักพริกกะ
เผ็ดแซ่บเผ็ดว่าได้ เฮ้ยแคปเอาหูตึง เก็บมาผิดทางเงียบ ปลาลุงตัวเป็นบ้าแล้วบ่แม่น้องแกมบม
ทรงสีแดดแห้งแล้วมือนี่
บ่เฮ้ย โอ้ยบ่ให้ตกก็ดีพ้นก็ได้ตกคู่มือคู่มือ ทางก็เปื้อนเปื้อน ระหว่างทางเมื่อน้องแม่น้องแกมบุมเที่ยวคู่มือน่ะเปื้อนอันนี้โล รถต้นน้ามื้อน่ะนะ
บ่
เอาดีแล้ว มื้อน่ะรถต้นน้ามื้อน่ะ รถก็ตายเพราะรถ จับเลย รถตาย แม่น้องแก้มบุ๋มพารถต้นน้ำเที่ยวแต่แป้งแต่รถเป่าแต่หัวเทียนพี่น้องเอ้ย
รู้จักบ่
แม่น สิเงาะอยู่เดียวนี้ค่ะไปทางใดก็แบบไปผู้เดียวอ่ะมันเปี่ยวได้เนาะ ยะนี่แหละมาคนเดียวก็ไปโหลดตายอีกกับพ่อแห้งแล้วเฮ้ยตายก็ตายระหว่างทางมาระหว่างกงหม่วงอะดิ หว่างถาด กลางคืน
บ่ กลางคืน
มาเตะเงือกอุ้ย
ผู้เดียว
ผู้เดียว
อืม
ปอดโพ น้องแก้มบุ๋มเบิดย่านน้องเอ้ย สิเห็ดแนวใด
กลางคืนก็ไปผู้เดียว
กลางคืนก็เอามาแต่บ้านพญาจ้อยเลย
เออ
มาแต่บ้านชะนีป่าเลย เลยมาผู้เดียวแบบเฮาว่าสิบ่มาค่ำก็มาค่ำผู้มื้อเฮ็ดได้แหละ บ้านเกิดพี่น้องเอ้ยเมื่อก็ต้องซุ่มแซวกันคือเก่าหั่นแหละ กินนั่นกินนี่อย่างแหละพี่น้องซุ่มแซวกันแล้วก็ม่วน
แถวนี้เฮ็ดบ่ออกเนาะ
อ๋อ
พวกเฮ็ดถ่านพวกเฮ็ดอีหยัง
เลิกเลย
ไปหามื้อนะ
ได้อยู่
ได้อยู่พอแกง
โอ้
มาให้อยากเฒ่านำเลยนะ
มันออกไปเฮิงแล้ว
อืม
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแต่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแกมบุมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้อ้อมอกอ้อมใจช่องแม่น้อยสบายดี